สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมมาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามมื้อเช้าเนาะนะครับผมอากาศเย็นจักหน่อยนะครับเนาะนะครับผมเฮากะสิมาในคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเลข ล่างนะครับเนาะหลัก10หลักหน่วยล่างนะครับเนาะสำหรับในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะหลัก10หลักหน่วยของเรานะครับเลขออก CC เนี่ยไม่มาเลยนะครับเนาะไม่มาเลยเพราะว่าเลขมันไปที่ 44 มันเป็นคู่เบิ้ลนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวนะครับผมเฮาสิมาเบิ่งในหลัก10นะครับหลัก10ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมเฮาจับให้เพื่อนๆไปหาสูตรนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับคือหลัก10ล่างนะครับหาสูตรนี่นะครับเนาะชนหาสูตรมี2ตัวก็คือ3กับ0นะครับผมนี่นะครับ2ตัวไอ้มันมีอยู่2ตัวนี่เนาะนะครับผมเลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับในหลัก10ตัวนี้เดี๋ยวเฮาสีจับเอาตัวร่องพร้อมนะครับเนาะเพราะว่าเลข4นั้นมาในตัวรองนะครับเนาะนี่ครับเลข4ตัวนี้ มันมาในตัวรองเพราะว่าตัวเด่นมันมี5สูตรนะครับ5สูตรมี2ตัว แต่ว่าตัวรองนะครับเนาะคือแต้มเดียวนะครับเนาะรองจาก5ก็เป็น4 4นี่ก็จะมานะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเฮาเซียวเบิ่งนะครับงวดนี้นะครับตัวเด่นแล้วก็ตัวรองมันจะได้จักโตนะครับเนาะทั้ง5สูตรนี่นะครับจับแล้วมันสิได้จักโตนะครับเอาทั้งหมดนี้เลย5สูตรนี่ครับเนาะอันนี้เป็นสูตร8ตัว8ตัว8ตัว7ตัว6ตัวนะครับ8 8 8 6 7นะครับ7 6ไอ้ว่าแม่6 7 8 8 8โอ้ยนับก็บ่ถึง6 7 8 8 8นะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลข5สูตรนี่นะครับเดี๋ยวเฮาเสียวเบิ่งนะครับในงวดนี้นะครับว่ามันสิได้เป็นตัวใดเดี๋ยวเฮาสิมาจับตัวนี้นะครับเนาะนะครับแล้วก็ ไปเบิ่งหลักหน่วยพร้อมนะครับเดี๋ยวเบิ่งหลัก10แล้วไปเบิ่งหลักหน่วยเลยนะครับเนาะนะครับผมว่าสิได้เป็นตัวใดทั้งหลัก10หลักหน่วยเดี๋ยวเฮาสิไปที่หลัก10ก่อนนะครับเพื่อนเนาะ นะครับผม5สูตรเลยนะครับ5สูตรนี้นะครับเนาะว่ามันสิได้เป็นตัวใดนะครับผมเฮาสิไปที่สูตรที่1เลยนะครับเนาะไปที่สูตรที่1เลยนะครับ สูตรที่1นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับเลขสูตรที่1นะครับเนาะสูตรที่1นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมเดิน10งวดนะครับเนาะเดิน10งวดนะครับในสูตรที่1นะครับเป็นเลข8ตัวนะครับ8ตัวนะครับในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะในงวดล่าสุดนี่นะครับผมก็ไปที่ CC นะครับเลขออก CC เนาะก็ไปที่เลข4นะครับโอ้มาตัวสุดท้ายเลยนะครับ8ตัวนะครับเนาะ นี่นะครับตัวสุดท้ายเลยนะครับเพื่อน ในตัวนี้เนาะนะครับเลี้ยวบานที่นี่สำหรับงวดนี้นะครับได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ4 5 7 8 9 0 1 2นะครับสำหรับตัวนี้เขาประมวลผลออกมาแล้วเนาะนะครับตำแหน่งก็ตามที่นี่นะครับเข้ามาไปแบบนี้เลยนะครับเนาะนะครับได้ไปที่นะครับเนาะ5 7 4 5 7 8 9 0 1 2เดี๋ยวเขาสิว่างเลยเนาะนะครับเนาะนี่คือสูตรที่1นะครับเนาะต่อไปนะครับสูตรที่2นะครับเนาะสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับเนาะในเลขชุดนี้ก็เดินมา10งวดนะครับเดินมา10งวดนะครับนี่ครับเดินแบบนี้เลยนะครับเนาะ นะครับผมสำหรับหลัก10ล่างนะครับเนาะหลัก10ล่างนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานี่นะครับ เลขออกไปที่ CC กลับไปที่เลข4นะครับไปที่เลข4 นี่นะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับ 5 6 8 9 0 1 2 4 นะครับ เนาะสูตรที่2นะครับได้ไปที่8ตัวสำหรับสูตรที่3นะครับสูตรที่3มีสูตรนี้แหละนะครับที่หลุดในงวดที่ผ่านมานะครับมีสูตรนี้นะครับที่หลุดนะครับหลุดสูตรเดียวนะครับเนาะแต่เขาจับเอาตัวที่มันมาทั้งครบหมดทั้ง4ทั้ง5สูตรมันก็เลยหลุดเลข4ไปนะครับมีสูตรเดียวที่หลุดนะครับเนาะนี่ก็คือสูตรนี้นะครับเนาะแต่งวดนี้เขาจะมาจับเอาตัวรองพร้อมนะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะเลขออกไปที่ CC นี่นะครับ ไม่มีเลข4นะครับในตัวนี้นะครับไม่มีเลข4นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วนะครับ ได้ไปที่นะครับตัวนี้เนาะนะครับ 0 1 3 4 5 6 7 8 0 1 3 4 5 6 7 8นะครับในสูตรที่3เนาะ นะครับต่อไปสูตรที่4นะครับเนาะสูตรที่4สูตรที่4สูตรนี้นะครับเนาะเดิน10งวดขึ้นกันนะครับเนาะเดินยาวนะครับเดินยาวแบบนี้เลยนะครับ ในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะกะออกไปที่ CC กับเลข4ไปที่หลัก10นะครับเนาะ นี่นะครับเลข4ไปที่เลข10งวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวเก้ากันนะครับได้ตัวเก้าในงวดที่ผ่านมานะครับได้8 9 0 2 3 4 5นะครับนี่นะครับเนาะในสูตรที่4นะครับผมในสูตรนี้เป็นเลข7ตัวนะครับเนาะสูตรนี้7ตัวต่อไปสูตรที่5นะครับสูตรที่5เป็นเลข6ตัวนะครับเป็นเลข6ตัวนะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะในสูตรที่5นะครับ นี่นะครับเนาะเป็นเลข6ตัวนะครับเดิน10งวดเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับผมในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ นี่นะครับเลขออกไปที่ CC นะครับ CC นะครับ CC นะครับเนาะมันก็สิไปที่เลข4นะครับ ไปที่เลข4ตัวนี้ นะครับ เนาะสูตรที่5นะครับสูตรสุดท้ายนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมากับไปที่เลข4งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ7 8 9 0 1 4นะครับ7 8 9 0 1 4นะครับเนาะเดี๋ยวเราสีว่างเลยนะครับ7 8 9 0 1 4นะครับ7 8 9 0 1 4นะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่นะครับเนาะเฮาสีมานับตัวเลขนะครับเนาะนับตัวเลขนะครับไปที่เลข0นะครับตัวที่1เลข0นะครับเลข0นะครับ1 2 3 4 5เลข0มาเต็มเลยนะครับ5 0นะครับ เลข1นะครับเลข1มี1 2 3 4นะครับเลข0เลข1มี4เลข2นะครับมี1 2นะครับ3นะครับเลข2มี3เลข3เลข3มี1มี2นะครับเลข3มี2เลข4นะครับเลข4มี1มี2มี3มี4มี5เลข4มี5นะครับเนาะเลข5นะครับเลข5มี1มี2มี3มี4เลข5มี4นะครับ เลข5มี4เนาะ นะครับเลข6นะครับเนาะเลข6นะครับเลข6นะครับ เลข6มี1นะครับมี2นะครับ มี3มี2นะครับเลข6มี2เลข7นะครับเลข7มี1มี2มี3เลข7มี3นะครับ เลข8นะครับเลข8มี1มี2มี3มี4มี5เลข8มี5เลข9นะครับเลข9มี1มี2มี3มี4เลข9มี4นะครับเนาะนี่นะครับเลขกระสีออกมาเป็นแบบนี้นะครับตัวที่เด่นนะครับเนาะตัวที่เด่นก็คือตัวที่มาหาสูตรก็คือมี0นะครับแล้วก็4ตัวเก่านะครับเนาะ แล้วก็9นี่นะครับตัวที่เด่นนะครับ ไอ้8สนอกโอ้ย8นะครับเนาะ เฮ้าก็ได้ นะครับ4แล้วก็8นะครับไม่เป็นเก่านะครับ8มี3ตัวนะครับตัวที่มาหาสูตรนะครับมี3ตัวแล้วตัวที่เป็นร่องนะครับตัวที่เป็นรองก็คือ4นะครับ4ตัวมาตัวที่มา4นะครับก็คือ1นะครับเนาะ1นะครับก็คือ1นะครับแล้วก็4อีกตัวหนึ่งก็คือ5 4อีกตัวหนึ่งก็คือ9นะครับ มันก็สีมีออกมาเป็นแบบนี้แล้วบานที่นี่ตัวที่มาเด่นที่สุดก็คือ0 4แล้วก็8นะครับเนาะ ตัวที่เป็นรองนะครับเนาะตัวที่เป็นรองนะครับตัวที่เป็นรองก็คือ1นะครับ5แล้วก็9นะครับ นี่นะครับเฮาสิได้เลขหลักสิบไปที่6ตัวนี่นะครับ6ตัวนะครับ0 1 4 5 8 9ตัวที่เด่นคือ1 5 9นะครับเนาะ นี่นะครับเฮาก็สิเอาตัวที่เด่นนะครับ0 4 8ตัวที่รอง1 5 9นะครับเอาตัวรองด้วยนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมามันเข้าตัวรองนะครับเข้าตัวรองในหลักสิบได้ไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวห้องสี่เรียง จากตัวที่เด่นแล้วก็เป็นตัวรองเนาะตัวที่เด่นก็คือ0 4 8นะครับ0 4นะครับแล้วก็8ตัวที่เป็นร่องก็คือ1 5 9นะครับ1 5 9 6ตัวนะครับนี่คือหลักสิบนะครับเนาะนี่คือหลักสิบ แล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิไปเบิ่งหลักหน่วยนะครับเนาะเราจะไปดูหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิใส่เลขตัวนี้นะครับในหลักหน่วยนะครับเนาะเฮาสิใส่เลขตัวที่มันบ่หลุดเลยก็คือเลข2ตัวนะครับหลักหน่วยสูตร2ตัว มี2ตัวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเนาะมี2ตัวเท่านั้นเองนะครับมันก็เดินดีเดินยาวไม่หลุดนะครับเพราะวันเป็นอย่างที่มันก็กลับไปกลับมานะครับเนาะเดี๋ยวมันก็เข่าทางหน้าเดี๋ยวมันก็เข่าทางหลังนะครับมันก็เข่าหน้าเข่าหลังอยู่นั่นนะครับเนาะนะครับในสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเขาเสียเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขแค่หน่อยนะครับเนาะในหลักหน่วยนะครับเนาะเอามาอีกแล้วโอ้ยมาทำไม นะครับแมวหน่อยวนนะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็คือตัวที่เดี๋ยวเขาเรื่องมันใหญ่พอเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะในตัวนี้นะครับ ในสูตรนี้เป็นเลข2ตัวนะครับ เป็นเลข2ตัวนะครับก็คือมันสีมีประมวลผล3สูตร4สูตรนะครับนี่นะครับเนาะนี่นะครับเข้าประมวลผลนี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้เป็นตัวยืนแล้วตัวนี้เอามาชนนะครับเนาะเอามาชนนะครับแต่เขาเสียเอาตัวนี้เป็นสำคัญนะครับก็คือ2ตัวนี้เป็นสำคัญนะครับ2ตัวงวดนี้นะครับเนาะได้9กับ4 9มาหลักหน่วยนะครับงวดต่อมานี่ก็ได้4กับ9นะครับ9มาหลักหน่วยนะครับเนาะงวดต่อมานี่ได้0กับ5 0มาหลักหน่วย นะครับ งวดต่อมานี่ นะครับงวดต่อมานี่ได้6กับ1 6มาหลักหน่วยงวดต่อมาเนี่ยครับได้2นะครับได้2กับ7 2มาหลักหน่วยนะครับเนาะ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมา นี่นะครับ งวดต่อมานี่ นะครับได้1กับ6นะครับ1นะครับมาถึงหลักสิบหลักหน่วยเลย1มาหลักหน่วยนะครับ มันออกเบิ้ลนะครับเนาะนะครับก็ยังมานะครับ1แล้วก็งวดต่อมาได้7กับ2นะครับได้7กับ2กับ7เนี่ยมาหลักหน่วยนะครับออก6 7เนาะงวดต่อมาได้9กับ4แต่ว่างวดนี้นะครับ9ไปหลัก10นะครับเนาะก็ยังมาอยู่นะครับเนาะ9ไปหลัก10งวดต่อมาเนี่ย9กับ4อีกนะครับเนาะได้9กับ4 4มาหลัก10นะครับเนาะออกที่6นี่ครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับงวดต่อมานี่ก็ได้6กับ1นะ6กับ1 1มา6มันออก6 6เนี่ย6ก็ยังมาอยู่นะครับเนาะมาหลัก10หลักหน่วยนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเพื่อนๆนะนี่แหละงวดล่าสุดได้4กับ9เนี่ยครับ ได้4กับ9นะครับ ได้4กับ9แล้ววันที่นี้เลข4นะครับมานะครับ เลข9แต่ชนไม่มาเลข4มานะครับเนาะ เลข4มานะครับเลข4มาหลัก10หลักหน่วยเลยนะครับเนาะในตัวนี้นะครับ นี่นะครับในสูตรนี้นะครับสำหรับงวดนี้เดี๋ยวเขาสิว่าเบิ่งว่าสิได้เป็นตัวใดนะครับเนาะนี่นะครับเนาะเฮากะสิประมวลผลไปพร้อมกันเพื่อนเลยนะครับเนาะตัวนี้นะครับ มันสมมติมันอาจจะนั่นจักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็น นะครับ มันเยิ่มนะมันเยิ่มใส่กันเนาะนะครับมันถือผลนะครับมันเลยเป็นแบบนี้นะครับตั้งไต่ทะลุขึ้นมาทางเทิงนี่เนาะนะครับในสูตรที่1เขาใส่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือเอาเลข3หลักที่บวกกันนะครับเนาะนี่นะครับ8 1 7นะครับเนาะ8 1 7บวกกันได้6 7 8 9 0เขาเดินไปหาแต้มนะครับ คือสูตรที่1นะครับสูตรที่2นี่นะครับเนาะไอ้3สูตรนี่ชนประมวลผลร่วมกันใน3สูตรนี่นะครับก็คือหลัก10บนบวก9นะครับ4บวก9นะครับก็คือ4บวก9 4บวก9ได้3นะครับได้3ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยนะครับก็คือหลัก10หลักหน่วยบน10บนหน่วยบนบวก9คงที่กับ4 4บวก9 4 4บวก9 4กับ4บวก4บวก4บวก9มันได้7นะครับเนาะนี่คือสูตรที่2นะครับ สูตรที่3นะครับคือตัวนี้นะครับ หลักร้อยครั้งที่3กับหลัก10ครั้งที่4บวก9คงที่9 7 9นะครับเนาะบวก9คงที่เนาะอันนี้9 7 9ตัวนี้นะครับ ถ้าบวกกันแล้วนะครับ9บวก7บวก9ไม่ได้หานะครับแล้วก็ผลลัพธ์3สูตรนี้บวกกันนะครับ3บวก7เป็น0บวก5ได้5ได้5นะครับเพื่อนเนาะได้5ตัวนี้ ได้5แต่ว่าค่าคงที่เขามันจะบวก5คงที่นะครับ บวก5นะครับเนาะนะครับบวก5คงที่คือแบบนี้นะครับคือตัวนี้นะครับได้4บวก5เป็น9นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับถ้า5บวก5มันก็จะได้0เพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะได้5กับ0นะครับ ได้5กับ0 2ตัวนะครับงวดนี้นะครับเนาะนี่นะครับ5กับ0 2ตัวนี้ นะครับเพื่อนๆแต่ว่าเลขตัวนี้นะครับมันเป็นเลขหลักหน่วยนะครับแต่ว่ามันเคยมาหลักสิบอยู่แต่ว่า2งวดล่าสุดนี่มันก็มาหลักหน่วยก็คือจับไปที่หลักหน่วยเลยเลข6มาหลักหน่วยเลข4มาหลักหน่วยนะครับแล้วก็งวดนะครับเนาะแล้วก็งวดตัวแล้วก็ตัวนี้นะครับเนาะในงวดที่2งวดล่าสุดที่ผ่านมานั่นคือตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับได้9กับ4 9มาหลัก10อันนี้ได้9กับ4 4มาหลัก10นี่นะครับเนาะ นะครับได้9กับ4ออก9 1 9มาหลัก10 9กับ4 4มาหลัก10ออก4 6นะครับแล้ววันที่นี่ตัวนี้นะครับเนาะมันก็จะได้ไปที่ตัวนี้นะครับ มันจะได้ไปที่ตัวนี้นะครับ5กับ0นะครับถ้า5กับ0นะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเอามาเทียบใส่นี่นะครับ5กับ0ถ้าเอามาเทียบใส่นี่นะครับ5กับ0นี่นะครับอยู่ในตรงนี้มันจะมี5กับ0อยู่นะครับเนาะ มันจะมี5กับ0อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในหลัก10ตัวนี้เป็นหลัก10แต่ว่าตัวนี้นะครับปัญหาของมันก็คือมันเคยไปหลัก10นะครับมันเคยไปหลัก10 2งวดนะครับแต่ว่างวดนี้ถ้าเราสิจับแบบนี้นะครับเนาะถ้าเราจะจับแบบนี้เราจะเอา5กับ0แต่ว่าถ้าเราสิจับตัวชนนะครับถ้าเราจะจับตัวชนนะครับเลข2ตัวนี้ครับ5กับ0เนี่ยครับเนาะถ้าตัวที่มันชนมันก็คือเลข0นะครับตัวที่ชนนะครับ ก็คือเลข0มันจะชนตัวนี้นะครับ นี่ครับมันจะชนตัวนี้5กับ0นะครับเนาะแต่ว่าในงวดล่าสุดนี่มันชนไม่มานี่นะครับเนาะ นี่ครับ เลข4กับเลข9นี่ชน9 9ไม่มา4มานะครับเนาะนี่นะครับชน9คือตัวนี้แต่ทุกงวดที่ผ่านมานะมันก็ชนนะครับชน6 6มาเลยนะครับเนาะนะครับงวดย้อนหลังไปคือกันนะครับเนาะหลังๆไปคือกันนะครับนี่ก็ชน1นะครับชน1 1ก็มานะครับอันนี้ก็ชน7นะครับชน7 7ก็มา อันนี้ก็อันนี้นะครับเนาะนี่ชน9ไอชน4ชน4 4ไม่มา9มาเนี่ยครับเนาะ ชน4 4ไม่มา9มางวดนี้คือกันนะครับชน9 9ไม่มา4มานะครับเนาะนี่นะครับเนาะมันสลับกันแบบนี้แต่ว่ายังได้ก็ดี2ตัวนี้มันก็ยังบ่หลุดนะครับ2ตัวนี้มันยังไม่หลุดมันก็ยังเดินดีอยู่ในงวดนี้นะครับเลขมาสวยเลยนะครับ5กับ0นะครับได้5กับ0นะครับถ้า5กับ0ถ้ามันไปหลัก10มันก็จะไปชนตัวนี้นะครับมันจะไปชนตัวนี้ นะครับมันจะมาชนตัวนี้นะครับก็คือ2ตัวนี้นะครับชน2ตัวนี้ก็คือ0กับ5เนี่ย ถ้ามันมาหลัก10นะครับ เพราะว่าเลขตัวนี้มันเคยมาหลัก10นั่นเองแต่ว่าถ้ามันมาหลักหน่วยนะครับถ้าเราจับคู่กันนี่มันจะได้12คู่นะครับจะได้12คู่นะครับจับคู่กันลองเบิ่งนะครับเนาะจับคู่กัน มันจะเป็น05นะครับเนาะ มันจะเป็น05นะครับ แล้วก็00นะครับ00นะครับ05 00แล้วก็4 5 4 0 8 5 8 0นะครับ15 10นะครับ5 5 5 0นะครับแล้วก็95 90นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะ นี่นะครับเราสิสังเกตตัวเลขนะครับเนาะมันมาอีกแล้วนะครับ มันมาอีกแล้วนี่นะครับเนาะ นี่ครับ นี่นะครับสอง นี่ครับ สองคู่นี่ครับมันมาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับมันมาอีกแล้วนี่ นะครับ นี่นะครับเราถามเขาจับที่ได้เป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ไม่หลุดเลย นะครับตัวนี้ไม่หลุดเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเขารูดนะครับเนาะถ้าเรารูดมันเป็น2ตัวมันเยอะเยอะนะ2ตัวเนี่ยเยอะเพราะว่าตัวนี้ถ้ามันเป็นหลักหน่วยก็ตัวนี้มาจับหลักสิบถ้ามัน ไปหลักสิบมันก็จะมาชน2ตัวนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะคอยมาพิจารณาเบื้องหลักหน่วยนะครับเนาะเราจะ เดี๋ยวเขาจะคอยสิมาเบื้องหลักหน่วยในสูตรที่เป็นสูตรมาตรฐานนะครับว่ามันจะมีหากับศูนย์บ่นะครับเนาะในสูตรมาตรฐานนะครับเนาะเพราะว่าเลขเด่นหากับเด่นศูนย์นะครับแล้วตัวที่ชนก็คือชนศูนย์นะครับชนศูนย์ ตัวที่ชนชนศูนย์นะครับ ตัวที่ชนมานะครับเนาะก็คือชนศูนย์เลยนะครับเนาะนี่ตัวนี้ ชนศูนย์ตัวนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เลขเด่นไปที่เลขศูนย์นะครับงวดนี้เนาะ ในหลักหน่วย ได้เลขศูนย์นะครับเนาะได้เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับเพราะว่าชนศูนย์มานะครับเนาะ มีงวด ที่มันบ่ชนนะครับเนาะก็คือในงวด66เนี่ยมันก็ยังชนมาอยู่ยังชนแล้วก็มาแต่ว่างวดล่าสุดนี่มันบ่ชนนะครับชนแล้วไม่มานะครับตัวที่ไม่ชนมานะครับเนาะนะครับแล้วงวดนี้ชนศูนย์นะครับน่าจะมานะครับ ถ้าศูนย์บ่มาก็เป็นหามานะครับเนาะนี่นะครับในเลขชุดนี้เนาะนะครับผมเข้ากระจับออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวนะครับเขาจะมาเบิ่งครบ2ตัวล่างนะครับมาครบ2ตัวล่างเนาะมาครบ2ตัวล่างนะครับผมมันก็มีสูตรหนึ่งอยู่ที่เขานะครับเพราะว่าเราจับเทียบส้น2สูตรนะครับจับเทียบชน2สูตรอีกสูตรหนึ่งหลุดอีกสูตรหนึ่งเข่าเนี่ยเอาสูตรที่เข่ามาเทียบเบิ่งนะครับเนาะมาเทียบเบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่นะครับเนาะมันจะเข้ากันไหมนะครับเนาะในเลขมาครบ2ตัวล่างนะครับ นี่นะครับเนาะมันก็จะเอามาเป็นแบบนี้อันนี้หลัก10ตัวนี้เขาจับทั้ง2 step เลยก็คือ step เด่นแล้วก็ step รองนะครับ ตัวนี้นะครับมาทุกงวดนี่มาทุกงวด2ตัวนี่ นะครับ มาทุกงวดที่อยู่หลักใดแต่ว่าตำแหน่งของเขาคือหลักหน่วยแต่เคยมาหลัก12งวดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้จังซี่นะครับเนาะเดี๋ยวเขาจังค่อยสิเอาหลักหน่วยนะครับผมมาจับเบิงนะครับนะหลักหน่วยเป็นสูตรมาตรฐานมาจับเบิงนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเนาะมันจะถ้ามันมี5กับ0ก็โอเคถือว่ามันจะมาหลักหน่วยนะครับในเลขสูตรมาตรฐานเดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งในคลิปต่อไปเนาะนะครับอันนี้เขาจับให้เพื่อนๆไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับ12คู่อันนี้6นะครับอันนี้2นะครับก็เป็น6 2กับ12ได้12คู่นะครับเพื่อนๆเนาะก็สิไปที่ตัวนี้นะครับนี่คือตัวเด่นตัวนี้ไม่เคยหลุดเลยนะครับเนาะในเลขเด่นล่างนะครับเนาะหลักหน่วยล่างเคยไปหลัก12งวดเลขเดินมาหลายงวดแล้วบ่หลุดนะครับถ้าเบื้องตามเส้นทางของเขาแล้วนะครับ1นะครับ1 2 3 4 5นะครับ5นะครับเนาะ5งวดนะครับแล้วก็6นะครับ6นะครับเนาะ6 7 8 9นะครับเนาะ9 9แล้วก็10 10นะครับเนาะ10 11 11งวดแล้วนะครับเนาะนี่งวดที่12ไม่หลุดเลย2ตัวนี้นะครับไม่หลุดเลยสำหรับงวดนี้ได้5กับ0เนี่ยครับ5กับ0นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเดี๋ยวเขาจะมาพิจารณาเบิ่งเลขตัวนี้สุดเดินมา10งวดในงวดที่11ไม่หลุดเลยนะครับเนาะเลข2ตัวเท่านี้คือเลขล่างนะครับเนาะไปหลัก12งวดนะครับนอกจากนั้นมาหลักหน่วยทั้งหมดเลยนะครับใน10งวดที่ผ่านมานี่นะครับ10งวดที่ผ่านมานี่ไปหลัก12งวดนอกจากนั้นหลักหน่วยทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมก็จะไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพิจารณาเบิ่งหลักหน่วยนะครับเนาะจับให้เพื่อนๆไปเป็นที่แบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับเนาะนะครับผมมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับหลัก10 6ตัวจับ2 step เลยนะครับเนาะจับ2 step นะครับเด่นแล้วก็รองนะครับเนาะตัวนี้ไม่หลุดเลยตัวที่ไม่หลุดนะครับเนาะเดิน2ตัวนี้เดินอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับใครเลยนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวไว้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเอาหลัก10ของเขาออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะได้เลขไป6ตัวนะครับเอาการเพื่อนๆแบบนี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไปเพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะอยู่ดีมีแห่งแก้มแรงองตองเกาบสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมกาสีเล่าไปเพื่อนเลยนะครับเนาะสวัสดีครับ